นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี บรมสุขศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก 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 พระพุทธรูปปางพระบรมสุข พระพุทธรูปปางพระบรมสุขนั้นคือเมื่อครั้งหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และเกิดความปิติสุขสว่าง พระองค์จึงพักผ่อนพระวรกายอย่างมีความสุข เป็นพระพุทธรูปที่มีให้เห็นกันมากในประเทศภูฏาน จากนั้นหลวงพ่อเทียนเต็ก เจ้าอาวาสวัดแดงประชาราษฎร์จึงได้อัญเชิญพระปางบรมสุขเพื่อมาเป็นแบบในการสร้างองค์พระจำลองไว้ในวัดแดงประชาราษฎร์จังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าตรัสรู้และพระปางบรมสุข พระสิทธัตถะได้เสด็จอยู่ตามลำพัง ทรงฝึกฝนอบรมจิตให้สงบ และในเช้ากลางเดือนหก ทรงรับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา ซึ่งนางเข้าใจว่าพระพุทธองค์เป็นเทวดา จึงนำข้าวมธุปายาสไปถวาย หลังจากที่พระสิทธัตถะทรงเสวยแล้ว พระองค์ได้ทรงลอยถาดในแม่น้ำเนรัญชรา ทรงรับหญ้าคาแปดกำจากนายโสธิยะมาปูลาดเป็นอาสนะ ณโคนต้นศรีมหาโพธิ์ทรงประทับนั่งขัดสมาธิ ผินพระพักตร์สู่เบื้องบูรพาทิศ ตั้งจิตแน่วแน่ ว่าตราบใดที่ยังไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณจะไม่ลุกขึ้นจากสมาธิบัลลังก์ ในคืนนั้นท้าวสหบดีเข้าทำการขัดขวางการบำเพ็ญเพียรของพระมหาบุรุษ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไปด้วยบารมีของพระพุทธองค์ พระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญเพียรต่อที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นั้น ทรงเริ่มบำเพ็ญสมาธิให้เกิดในพระทัย เรียกว่าการเข้าฌานเพื่อเป็นบาทฐานของวิปัสสนาญาณ จนเวลาล่วงเลยผ่านไป พระพุทธองค์ได้บรรลุถึงญาณต่างๆดังนี้ ปฐมยามทรงบรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติในอดีตทั้งของตนเองและของผู้อื่นได้ มัชฌิมายามทรงบรรลุจุตูปาตญาณคือการรู้แจ้งการเกิดและการดับของสรรพสัตว์ทั้งหลาย รุ่งปัจฉิมยามทรงบรรลุอาสวัคยญาณคือรู้วิธีกำจัดกิเลสหรือมารด้วยอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงพบความสุขสว่างอย่างแท้จริง ซึ่งเรียกกันว่าทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกในโลกซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนหก ณ พุทธคยากรุงราชคฤห์แคว้นมคธขณะมีพระชนมายุได้สามสิบห้าพรรษา และครั้งเมื่อพระองค์พบความสุขสว่างอย่างแท้จริง ซึ่งเรียกกันว่าทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนั้นพระองค์ออกจากสมาธิและพักผ่อนด้วยท่านั่งกึ่งนอนที่เรียกกันว่า ปางบรมสุขซึ่งจะพบเห็นได้ที่ประเทศภูฏาน พระพุทธศาสนาคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและคำสอนนี้ถ้าจะกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความจริงที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ เป็นแต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วนำมาชี้แจงเปิดเผย พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าสภาพธรรมหรือทำนองคองธรรมเป็นของมีอยู่แล้วไม่ว่าจะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นหรือไม่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้สภาพธรรมนั้นๆแล้วนำมาบอกเล่าให้เข้าใจชัดขึ้นความจริงหรือสัจธรรมที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาตินี้จึงเป็นของกลางสำหรับทุกคนและไม่ใช่สิ่งที่ประดิษฐ์หรือคิดค้นขึ้นตามอารมณ์เพ้อฝันพระพุทธเจ้าตรัสว่า ตราบใดที่พระองค์ยังมิได้ตรัสรู้ความจริงในลักษณะสามอย่างคือ รู้ความจริงรู้หน้าที่อันควรทำเกี่ยวกับความจริงนั้นและรู้ว่าได้ทำหน้าที่สำเร็จบริบูรณ์แล้วตราบนั้นพระองค์ก็ยังไม่อาจจะกล่าวได้ว่าตรัสรู้แล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความจริงนั้นพระองค์ได้ทรงลงมือปฏิบัติจนค้นพบประจักษ์แล้ว พระองค์จึงได้นำมาสั่งสอนสัจธรรมหรือความจริงที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบนั้น ได้แก่ทรงรู้แจ้งหรือรู้อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ได้แก่รู้ทุกข์ รู้สมุทัย รู้นิโรธ รู้มรรค ซึ่งอธิบายได้ดังนี้ หนึ่ง ทุกข์ คือความทุกข์ สภาพที่ทนได้ยาก สภาวะที่บีบคั้น ขัดแย้ง บกพร่อง ขาดแก่นสารความเที่ยงแท้ ไม่ให้ความพึงพอใจแท้จริง ได้แก่ ชาติ ชรา มรณะ การประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความปรารถนาไม่สมหวัง หรือปัญหาของชีวิตทั้งหมด สอง สมุทัย คือเหตุของทุกข์ ได้แก่ ตัณหาสาม หรือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา หรือสาเหตุของปัญหาชีวิต สาม นิโรธ คือความดับทุกข์ ได้แก่ ภาวะที่ตัณหาดับสิ้นไป ภาวะที่เข้าถึงเมื่อกำจัดอวิชชา หมดสิ้นตัณหาแล้ว ไม่ติดข้อง หลุดพ้น สงบ ปลดโปร่ง เป็นอิสระ คือนิพพาน หรือภาวะหมดปัญหา สี่ มรรค คือการดับทุกข์ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ได้แก่ มัชฌิมาปฏิปทา แปลว่า ทางสายกลาง คือมรรคมีองค์แปด ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ พยายามชอบ สัมมาทิฏฐิ ระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ตั้งจิตชอบ หรือแนวแก้ปัญหาชีวิต ส่วนพระปางบรมสุข นั้นหมายถึง หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้ว และเกิดความสุขสว่าง พระองค์จึงพักผ่อนอย่างมีความสุข พระพุทธรูปปางนี้มีให้เห็นกันมากในประเทศภูฏาน อย่างไรก็ตาม ท่านพระอาจารย์ธงชัย ธรรมกาโม เจ้าอาวาสวัดแดงประชาราษฎร์ ตำบลบางสีทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ท่านได้อัญเชิญพระปางบรมสุขมาเพื่อเป็นแบบในการสร้างองค์จำลองไว้ที่วัดแดงประชาราษฎร์ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของประเทศไทย พร้อมกันนี้ได้สร้างรูปหล่อลอยองค์พระปางบรมสุข เพื่อให้สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาได้บูชาติดตัวไว้เป็นสิริมงคลอีกด้วย พระอาจารย์เทียนเต็กสินแส พระอธิการธงชัย ธรรมกาโม เจ้าอาวาสวัดแดงประชาราษฎร์ พื้นเพนั้นเป็นคนบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา พระอาจารย์มีความสนใจศึกษาเทพปีเสียจนแตกฉาน และเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ การออกเทศสอนตามโรงเรียนต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด พระอาจารย์เป็นพระภิกษุไทยไม่กี่รูปในประเทศไทยที่ได้ศึกษาโหราศาสตร์จีนจนแตกฉาน จนได้รับสมญานามว่า พระอาจารย์เทียงเต็กสินแส ผู้ไขปริศนาฟ้าดิน โลกเหล่านี้มีทุกข์มากกว่าสุข เพราะไม่ปลุกใจของตนตื่นในธรรม มัวทำตนปล่อยให้กิเลสนำ ทุกระกรรมจึงมีอยู่ในใจตน